ทุกคนวันนี้เรามากันที่ร้านมือสองนะคะ ของเยอะมากเลย ตรงนี้มีของเล่น เขาใส่ถุงแขวน <laughs> ติดป้ายขายเพียบเลย อันนี้ก็เกือบหกดอลลาร์ ประมาณร้อยห้าสิบบาทถุงนี้ ตรงนี้มีทั้งเสื้อผ้ามีทั้งเยอะแยะค่ะ อันนี้ด้านหลังนะเราเข้ามาตอนแรกๆไม่ได้ถ่าย ด้านนี้ เครื่องครัวอะไรก็มี มีทุกอย่าง เครื่องครัวก็มี
The Play-Doh again.
เสื้อกันหนาวก็มี ของเด็กของ ผู้ใหญ่มีหมด
I dropped the Play-Doh again.
เนี่ยหนูก็ได้ของเล่นอีกแล้ว นี่ก็ชอบ <laughs> ชอบของเด็ก
Get out the cart.
กระเป๋าก็มี ก็หลังจากที่พวกเราช้อปปิ้งร้านมือสองเรียบร้อยแล้ว เราก็กำลังจะกลับบ้านกันนะคะ กลับด้วย Uber นะครับวันนี้ เพราะว่าคุณพ่อปวดหลังขับรถไม่ไหวนะคะ